แปดบทสวดรรมจักกปะวัตนสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมัย,ยังพระกวาพาลานาสียังวิหารติอิสิปติเนมิกาทายตัดลักโคพระกวาปัญจะวัคคิเยพิกุอามันเตสิเทวมเมพิกเวอันตาปร พาธิเตนะนะเสวิตาพาโยจายังกาเมสุกามาสุขันลิกานุโยโคหิโนธรรมโมโปถุชนิโกอนาลิโยอนาถาันิโตโยจายังอัตถกิลามาทานุโยโคลตุโคอนาลิโยอนาถาันิโตเอเตเตพิกเวอุโพอันเตอนุปคัมมามัติมาปฏิปทาทธาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุการณี ยาน้ากาลนีอุปสามายะอภิญญายาสัมโพธายานิพานายาสังวัตติกตมาจะสา ภิกขเวมัชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากขุกกรณียานากาลนีอุปสมายาอภิญญายาสัมโพธายนิพานายสังวัตติอะเมวะอริโยอาจทังคิโกมัคโคเสยยาทีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากรรมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อ่ะยังโคสาปิกเขวเวมัชชิมาปฏิปทาตถาคเตเะอภิสัมพุทธาจากุกาลณียานาการณีอุปสมายะอภิญญายาสัมโพทายะนิพพานายะสังวัตติอีทังโคปานะพิกเขวเวทุกครั้งอริยสัยจจงชาติปิทุกขาชลาปิาาปาปท,าทุกขามะระน้ปิทุครั้งโสกาบริเทวะทุกขโทมะ นัสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหีสัมปโยโคทุกโคปิเยหีวิปโยโคทุโคยัมปิดชังนะะพาติตัมปิทุครังสังขิเตนะปันจุ ปาทานะคันทาทุกขาอีทางโครปรนันนาพิขเวทุกขสมุทโยอริยะสัจจังยายังตันหาโปโนโภวิภานันทิลาคาสหคตาตัดลาตัดตาพินันทินีเสยยทีทางกัมมตันหาภาวตันหาวิภววตันหาอีทางโครปรนันนาพิคเวทุกขานิโรโทอริยะสัจจังโยตัดสาเยวตันหายะอาเัเสสะเวลาคา นิโลโโทจาโคปฏินิกสักโค มุติอะนาเลโยอิทังโคปนาพิกขเวทุกขนิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจังญาเมวะอริโยอัตถังคิโกมคโคเสยยะถิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากรรมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมพิกาเว ปุเพอนันโนสุเจสุทมเมสุจากคุงอุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปนิธังทุกขะอนิยาสจังปริญญาปริญเยยยันติเมพิกเวปุเพอนันโนสุเจสุทมเมสุจากคุงอุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชา อุธปาทิอาโลโกอุธปาทิตังโคปนิทังทุกขะอริยสัจจังปริญญาตันติเมพิกเวปุเพอานันทุสุเตสุธรรมเมสุจากคุ้งอุธปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุธปาทิวิชาอุธปาทิอาโลโกอุธปาทิอีทังทุกขะสมุทโยอริยสัจจจันติเมพิกเวปุเพอนันทุสุเตสุธรรมเมสุจากคุ้งอุทปาทิยานังอุธปาทิปัญญาอุทปาทิวิชา อุตปาทิอาโลโกอุตตปาทิตังโคปนิธังทุกขาสมุทโยอริยสัจจังปะหาตาปันติเมพิคขเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุตตปาทิยานังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิตังโคปนิธังทุกขาสมุทโยอริยสัจจังปะหินันเท เมพิขเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจากคุงอุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิอีทังทุกขันิโรโทอริยาสัจจันติเมพิขเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจากคุงอุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปนิทังทุกขันิโรโทอริยาสัจจังสัฉิกาตพันติ เมพิกเวปุเปอานุนุสเทสุธรรมเมสุจากคุุตปาทิยานันุตปาทิปัญญาุตปาทิวิชาุตปาทิอาโลโกุตปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจังสัจฉิกะตันติเมพิกเวปุเปอานุนุสเทสุธรรมเมสุจากคุอุตปาทิยานันุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาุตปาทิอาโลโกุตปาทิอิทังทุกขันิโรทคามินีปฏิปทาอริยสัจ ันติเมพิกเขเวปุกเพอานนุสุเจสุธรรมเมสุจากคุ้งอุตปาธิยานางอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอาโลโกอุตปาทิตังโคปณิทังทุกขะนิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตพันติเมพิกเขเวปุกเพอานนุสุเจสุธรรมเมสุจากคุ้งอุตปาธิยานางอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอาโลโกอุตปาธิตังโคปณิทังทุก ขานิโรธาขามินีปฏิปทาอริยาสาัจจังพาวิจันติเมพิกเวปุเพอน,นุสุเจสุทมเมสุจากคุงอุจปาทิยานังอุจปาทิปัญญาอุจปาทิวิชาอุจปาทิอาโลโกอุจปาทิยาวะกีวันจากเมพิกเวอิเมสุจตุสุจตุสุอริยาสาัจเจสุเอวันติปาริวัตังวาทสาการยถาภูตังยานะ ทัศนังนะสุวิสุสทธังอโหสิเนวะตาวาหังพิกขเวสเทวะเกโซเกโลกเกสมาละเกสะพัมมะเกสัตส,ส,สมา,ามณะภมนิยาปัชายาสเทวะมนุสชายะอนุตตรลังสัมมาสัมโพทิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยะโตจะโขเมพิกขเวอิเมสุจะตูสุ อริยสัจเจสุเอวันติปริวัตังวาทสากาลังยถาภูตังยานาทัทสนังสุวิสุทธังอโหสิอะถาหังพิกขเ,เววะเทวะเกโลกเกสมาลเกสภัมมะเกสัตสัมณะพามะน,นิยา ปชาญาสเทวะมนุสายะอนุตตลังสัมมาสัมโพธิงอวิสัมพุทโธปัจจันาสิงยานันจาปาณะเมทสนังอุทปาทิอากุปาเมวิมุตติอายามันติมาชาตินาธิธานิบุาพาภโวติอิะมะโวจะกภะควะต พะกวาอัตามนาปัญจะวัคขิยาภิกขุพระกวะโตภาสิตังอภินันทุงอิสมัสมินจะปะนะเวยากะละนัสมิงพันยะมาเนอายะสมะโตโกนทันยะสะวิระชังวีตะมะลังมาสังธรรมะจักคุงอุตปาทิยังกินจิสมุทะยะธรรมมังสัมพันตังนิโรธธรรมมันติ ปาวัติเตจจะภพวาธรรมมาจากเกภุมมาเทวาสัตถมนุษาเวสุงเอตัมพควตาพาลานสิยังอิสีปติเนมิกทาเยอนุตตลังธรรมมาจากกังปวัตติตังอปฏติวัตติยังสมะเนนาะวาพรามะเนนะวาวเทเวนะวามาเลนะวาพัมมุนาวาเกนจิวาโลกัสมินติภุมมานัง เทวานังสัตทังสุตวาจาตุมมหาลาธิกาเทวาสัตธมนุษาเวสุงจาตุมมหาลาธิกานังเทวานังสัตทังสุตวาตาวติงสาเทวาสัตธมนุษาเวสุงตาวติงสานางเทวานังสัตทังสุตวายามาเทวาสัตธมนุษาเวสุงยามานังเทวานังสัตทังสุตวาตุสิตาเทวาสัธมนุษาเวสุงตุ นังเทวานังสัตทังสุตวานิมานาติเทวาสัตธมนุษย์สาเวสุงนิมานาตินังเทวานังสัตทังสุตวาปิมานิมิตะวะสาวตีเทวาสัตธมนุษย์สาเวสุงปารานิมิตะวะสาวตีนังวะเทวาสัตทังสุตวาพัมมกายิกาเทวาสัตธมนุษย์สาเวสุง เอตัมภะควาพาลานะสียังอิสิปติเนมิกทาเยอนุตตะลังธรรมจักกังปวติตังอป,ปติวติยังสามนเนนะวาพรามนเนนะวาเทเวนะวามาเลนะวาพรามุนาวาเกนะจิวาโลกาสมินติอิติหาเตนะคเนนะตะเนมุหุเตนะยาวะพรามะโลกาสัตทโทั a คุก คัดคัดชีอยันจะทะสะสะหัส,สีโลกะธาตุสังกรรมปีสัมปกรรมปีสัมปเวทีอัป,ปมาโนโอะโลลาโลโอภาโซโลเกปาตุลโหสีอติกกรมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโคภะควาอุทานังอุทาเนสีัญญาสีวัตะโกโกนทันโยัญญาสีวะตะ โกลทันโยติอิตอิหังอายัสมตโตโกนทันญัสสะอัญญาโกลทันโยเตวะนามังอโหสีติเก้าพุทธานุสติอิติปิโสภะควา,าระหังสัมมาสัมพุทโธว,วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิธูอนุตตะโลปุริสธรรมสาาลทีสัทธาเทวะมนุษย์สางพุทโธภควาติ สิทธรรมานุสติสวากาโตภะคะวตาธรรมูสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตังเวทิตัาโพวินยูหิติ สิบเอ็ดสังขานุสติสุปฏิปันโนภาควะโตซาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภาควาโตซาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะควะโตซาวกสังโฆสามีติปฏิปันโนภะควะโตซาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสยุครานิอัตถุริสปุกะลาเอสาภะควะโตซาวกสังโฆอาุนโยเปาุนโยทักขิไนโยอันชลีกะรานิโยอนุตตะลังปุญญาเขตตังโรกัส กกตีสิบสองสกตวาสกตวาพุทธรัตนังโอสถทังอุตมังวะลังหิตังเทวามนุษสานังพุทธเตเชนาโสตินานาสันตุปัทวาัพเพทุขาวูปะเมนตุเตสกกตตวาธรรมรัตนังโอสถทังอุตมังวะลังปะลิลาหูปะละ ปะสะมะนังธรรมะเตเชนัสโสตินานาัสันตุปัตถวาสัพเพพยาวูปะ,ะเมนตุเตสักกัตตวะสังฆาตตานังโอสะทังอุตตมังวะลังอาหุไนยังปาหุไนยังสังฆเตเชนัสโสตินานัสันตุปัตถวาสัพเพโลคาวูปะ,ะเมนตุเต สิบสามพกคาถาชินนบัญชรชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวะหนังจตุสัจจาสพังและสังเยปิวิงสุนาราสภาตันหังกะลาทยพุทธาตวิสีนัยกาสาเพปฏิตาไมหังมตะเกแต่มุนิสาลาสีเสปฏิโตไมหังพุโธธรรมโมทวิโรจเนสังโกปฏิโตไมหังอุเลสภพกุนากะโลหะตเยเมอนุรุโตสาลีปุตโตเจตักิเนกตันโยปิภากัสมิโมคลานโตเตวามะเกเตักิเนสมวะเนไมหังอาสงอนันทเรลาลากัสโปจะมหานโม อุปาสุงวามัสตักเกเกสโตปิเตภาค้สมิงสุริโยว,วะพระพังกะโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสปิโตมุนิปุงขะโวกุม,มาละกัสโปเทโลเมซีจิตวัทโกโสมหยหังวัฒเนนิจังปฏิทาสีกุนากะโลปุนโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทศศีวลีเทลาปัญจะอิเมชาตานรา,าเตติลกรรมมมาเสสาสสติมหาเทลาวิชิตาที่นาสาวกาเอตาสีติมหาเทลา,าที่ตามันโตที่โนละซาเชลันตาศีละเจเชนะอังฆะมังเกสุสันติ ตาลตะนางปุรโตอาสีทักิเนเมตตาสุตตะกังทัศนังปัจโตอาสีวาเมอังคุลิมาละกังคันทะโมละปริจังจ่าอาตาาติยาสุตตะกังอาคเสจัตถนางอาสีเสสาปการละสันติตาชินานาวะลัสังยุตตาสาตาปการละลังกตะวตาปิจาริสันชาตาภัยราชตุปัทวาอาเสสาวินิยังยังตัวนันต์ตาชินเจศสาวัจโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทาปันเฉลชินาปัญชลามชัมหิวิหารังตังไมหิตตเลสาธาปาเลตุ มังสพเพเตมหาปุริาสาสะพายเจวะมันโตสุกุโตสุรักโคชินานุภาเวนะชิตุป,ปทัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังโคสังขานุภาเวนะชิตัน,นตลายโยสทธรรมานุภาวะป,ปาลิโตจารามิชินะปันเฉลศีสิบสี่บทสวดภาหุงมหากาภาหุงสหัสมาพิิมีตะทาบวุธันตัง พีเมฆขลังอุทิะโคลาซเซนมาลัางทา,าทานาที่ทรม่วิทินาที่ตะวามุนินโทตันเตสะเาวตุเตชยมังคลาณีมาลาติเลกขมาพิยุทธิศศาบราติงโคลำปนาละว่ากามาขมาถาทายากคันคันตีสุทันแต่วิทินาที่ตะวามุนินโทตันเตสะเาวตุเตชยมังคลาณีนาลาคิลิงก็จวลังอติมาเระภูตังทาววิคราะจกรมัสนีวสุทา,ารุนันต,ตังเมตตังพุเสกกวิทินาที่ตะวามุนินโทตันเตสะเาวตุเตชยมังคลาณีโอเค ักขะฆามติอาทธาสุทาลุนันตังทาวันติโยชนะประทังกุลิมาละวันตังอิทีพิสังกัตมะโนชิตตะวามุนินโตตันเตชสาพะวตุเตชัยมังคลานีกาตวานักกาตมุตตลังอีกว่าับปินิยาจินใจทูตตะว่าจะนางชนะกายยมเชสันเตนะโสมวิทินาชิตตะวามุนินโตตันเตชสาเพาะวตุเตชัยมังคลานีสัจจังวิหายามติสัจจากะว่าทะเกตุงวาทาพิโรปิตมะนางอธิอันตะปูตังปัญญาปฏิปชาลิโตทิตะวามุนินโตตันเตชสาเพะวตุเต เชยมังคลานีนันโตปะนันทพุทธชังวิพุธังวิหิติงปุตเตนะเทระพุชเคนะตะมาปยันโตอิตูปเทสวิทินาทิจตวามุนินโทตันเตชะสาปวัตุเตเชยมังคลานีทุขาทิ่ติพุทธเคนะทุทธาตหาทั้งผลมังวิสุทธิจุติมิทิะกาพิธานังยานาคเทนวิทินาทิ่ตวามุนินโทตันเตชะสาปุวัตุเตเชยมังคลานีเอตาปิพุทธเชยมังคลาตักาทายโยวาจะโนทินาตินสารเตมาตันทีจัวานาเนกาวิวิธานิสุปัตวานโคัง อธิกมายนโรสปัญโยมหาการุณิกนาโถอิตายาสภาวปานินางปูเรตวาปาลมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตมังเอเตนัสจัวเทนะโหตุเมชยัมังขลังชยานโตโฟติยามูเลศกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิทยโอโหยิชยสุชยมังขเลอปาราชิตสปันลังเกสีเสปธวิโปขเลอภิเศเกษสภาพุทธานังอาคัปัตโตปโมติสุนักตังสุมังขลังสุภาภาตังสุขติตังสุขโนสุภุโตจะสูยิทัังพรหมมจาริ ิสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมมังปัทักขินังปัทักขินังมโนกรรมังปณิทีเตปทักขินาปัทักขินานิกาตวานละพันตัดเทปัทักขินเนพระวตุสาปมังขลังรักขันตุสาปเทวตาสาพระพุทธานุภาเวนัสตาโสตีพระวันตุเตพระวตุสาปมังคลังรักขันตุสาปเทวตาสาพรธรรมานุภาเวนัสตาโสตีพระวันตุเตพระวตุสาปมังคลังรักขันตุสาปเทวตาสาพรสังฆานุภาเวนัสตาโสตีพระวัน ตุเตสิบห้าปติทานะคาถายาเทวตาสันติวิหาราวาศินีทูเปขคาเลโพธิคะเลตะหิงตะหิงตารรม,มาธาเนนาพะวันตุปูศิตาโสทิ้งกะโลนเทเตทะ วิหารมันตะเลเทลาจะมัชานวกาจะพิกขโวาสาลามิกาธานาปฏิอุป,ปาสกาคามาจะเทสานะานิขมาจะอิสลาสัป,ปาณภูตาสุกิตาพวันตุเจชะลาผู้ชายเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัตโวาปปาติกานินยานิกังธรรมะวะลัง ปฏิจเปสพเพปิทุกขัสสะกโลนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทะลาจะปุขลาสังโคโหตุสมัคโควะอัายาจะหิตายะจะอัมเหรักะตุสัตธัมโมสพเพปิธรรม,มจาริโนวุทิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเจปะสันนาโหนตุ สัพเพปิปานิโนพุทธศาสาสเนสัมมาทานังประเวชันตโตกาเลเทโวปวัติสตุวุติภาวายะสัตตานังสมิตสมิทังเนตุเมทนิงเมมาตาปิตาจะอัตชังนิจังลักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชานโนประชังลักขันตุสัพพทา สิบหกเทวตาอุยโยชนะกถาทุกขกปัตตาจนิดทุกขาพยาปัตตาจนิดพยาโสกปัตตาจนิดโสภาหนตุสัพเพปิยานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปะทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพาสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัตธายาสีลังลักขันตุสัพาพทาภาว วนาพิละตาโหนตุคัดสันตุเทวตาคตาสิบเจ็ดสุมังคลคาถา โอตุสัพพังสุมังลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันตลังโอตุสัพพังสมังลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันตังโหตุสัพพังสุมังลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังขานุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันตลัง สัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอัลลหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสะปโสสัพเพพุทธาพระราปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรลลหันตานันจะเตเชนะารักขังพันธามิสะปโสสัพเพพุทธาพระปัปตาปัจเจกานันจะยังพลังอัลหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสะปโสสัพเพพุทธาพระปัปตาปัจเจกานันจะยังพลังอัลหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสะปโสสัพเพพุทธาพระราปตาปัจเจก กาน,นันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชน,นะลักขังบันทามิสัปโสสัพเพพุทธาพระลับปัตตาปเจการนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชน,นะลักขัง ปันธามิสสพปโสสัพเพพุทธาพระลปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเจเชนะลักขังปัญธามิสพพปโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะยังพลังอราหันตานันจะเจเจนะลักขังปัญธามิสพพปโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานจะเจเชนะลักขังปัญธามิสพพปโส ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพ แห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาตยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าคอยพ้นจากทุกภัยทั้งปวงคอยข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัตยายนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครู68 ตลอดจนวัตถุมงคลที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระประลิตจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเถิน สนของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมน,นต์เจริญจิตภาวนาขอน้องถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูุชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมน,นต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอทรงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิน้นประสบความสำเร็จ,จเจริญนุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยทนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญายานและ,จะเจริญด้วยจต,ตุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวันนะสุขะพละเทินขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน